อ่ะสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับช่อง Ekkalak Farm นะครับวันนี้พบกับผมอาจารย์นิ้งเช่นเดิมนะครับก็นะพอดีเพิ่งจะกลับมาจากทำงานนะครับตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงเศษๆแล้วพอดีมีเพื่อนคนหนึ่งนะครับส่งคำถามมาบอกว่าในใน Facebook นะเขาใช้ตัว P ผมจำชื่อเขาไม่ได้แล้วชื่ออะไรแต่แต่ P อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับส่งมาเมื่อวันอาทิตย์นะครับว่าช่วยทำคลิปการเก็บผักให้ดูหน่อยนะครับเนี่ยเขาตอนนี้เขาปลูกได้แล้วแล้วเขาจะเก็บผักก็ต้องต้องใส่ถุงยังไงต้องอะไรยังไงเนี่ยนะครับวันนี้ผมก็เลยรีบกลับมาจากทำงานเพราะว่าเดี๋ยวจะมาทำให้เพราะว่าถ้าผมเลิกงานจริงๆก็ประมาณสักสองทุ่มมาถึงโรงงานก็ถึงบ้านก็ประมาณสักสามทุ่มมันจะมืดเดี๋ยวมันจะมองไม่เห็นวันนี้นะครับเป็นวันศุกร์ที่สิบเจ็ดนะครับพฤศจิกายนหกห้าซึ่งวันนี้นะครับผมจะต้องไปแข่งบอลที่แม่กลองนะครับผมก็เลยแวะลงมาบ้านก่อนเพื่อว่าจะมาทำคลิปตรงนี้ให้เพื่อนๆคนนี้ก่อนนะครับเผื่อจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆได้ว่าอาการเก็บผักเนี่ยมันมีเทคนิคยังไงหรืออะไรต่างๆแต่ต้องบอกก่อนว่าอันนี้คือวิธีของผมนะทุกคนอาจจะมีวิธีที่แตกต่างกันออกไปแต่วิธีการที่ผมทำเนี่ยผมจะทำแบบนี้นะครับถ้าใครที่สะดวกทำแบบผมก็เลียนแบบแบบผมก็ได้นะครับว่ามันอาจจะถูกต้องหรือไม่ถูกต้องยังไงก็แล้วแต่แหละนะครับแต่เป็นวิธีที่ที่ผมทำอยู่แล้วกันนะครับก็อย่างที่บอกว่าสภาพนะครับจากการทำงานนะครับอาจจะไม่ได้อาบน้ำแต่งตัวอะไรต่างๆก็เอาอย่างนี้เลยเพราะว่าตอนนี้มันห้าโมงฝ่าแล้วเดี๋ยวผมต้องรีบไปแข่งบอลที่แม่กลองประมาณหกโมงครึ่งนะครับวันนี้ก็เลยต้องรีบมาอัดคลิปตรงนี้กันก็เดี๋ยวเราไปดูเทคนิคหรือวิธีการต่างๆเลยอันนี้นะครับเราให้ดูผักก่อนที่เราจะเก็บกันนะครับวันนี้นะครับณตอนนี้ยังไม่เต็มที่นะต้องบอกก่อนว่าผักตอนเนี้ยยังโตไปเต็มที่ที่ผมจะเก็บนะครับแต่ว่าด้วยการที่ว่าเดี๋ยวมันจะไม่เวลาอัดคลิปให้นะครับผมก็เลยต้องต้องจะลองเก็บให้ดูก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูผักกันไป อันนี้คือผักของเรานะครับที่เราจะทดลองเก็บให้ดูวันนี้นะครับก็อย่างที่บอกวันนี้อาจจะเป็นสภาพอย่างนี้อาจจะไม่เต็มที่นะครับแต่ดูทางนี้ก็ได้ นะครับฝั่งนู้นนะครับเพื่อนๆเห็นไหมนะครับ green oak นะครับแต่ผมซูมกล้องเข้าไป นะครับ แบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะมี red cos ตรงนี้ด้วยนะครับที่พอจะเก็บได้ นะครับ butterhead นะครับแบบนี้นะครับอาจจะห่อไม่สวยหน่อยอากาศไม่ดี นะครับแบบนี้นะนะครับแล้วก็จะมี ฟิลเล่นะครับตรงนู้น นะครับผักชียังไม่ได้เก็บนะครับก็เดี๋ยวจะลองเก็บให้ดูชุดนี้กันให้ดูผักก่อนตอนเนี้ยนะครับให้เพื่อนๆดูเนี่ยใบเขาอย่างปกตินะยังเป็นปกติแบบนี้อยู่นะครับยังนุ่มๆแบบนี้อยู่ฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะมีวิธีการยังไงอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็ก่อนที่ผมจะเก็บผักนะครับผมก็จะฉีดพ่นน้ำก่อนสักสิบห้านาทีนะผมจะพ่นสองรอบนะครับรอบแรกอ่ะเดี๋ยวผมท่าเดินไปดูนะแต่ทำให้ดูกันเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูผักตรงนี้ไว้เดี๋ยวผมเปิดก๊อกน้ำก่อน เห็นไหมเนี่ยก่อนที่ผมจะเก็บผักนะครับผมก็ จะฉีดพ่นน้ำก่อนสิบห้านาที แบบนี้ ผมจะเก็บใช่ไหมผมจะพ่นน้ำก่อน พ่นเพื่ออะไรครับพ่นเพื่อให้เขาเนี่ยอ่าซึมซับน้ำไปก่อนดูดน้ำให้ฉ่ำน้ำก่อนให้ตัวเขาสดนะครับ ผมจะพ่นอย่างนี้นะประมาณ อ่าสองรอบนะครับฝั่งนู้นด้วยเห็นไหมเนี่ย นะครับ พ่นเลยให้ฉ่ำเลยให้ทั่วเลยนะครับผมจะไปใช้วิธีการดึงไปไปจุ่มน้ำนะนะครับ ผมจะใช้การพ่นอย่างนี้ อ่าก่อนรอบแรกนะครับพ่นได้ทั่วให้ฉ่ำน้ำนะครับ เพื่อให้เขาดูดกินน้ำไปก่อนอย่างนี้ อ่ะโอเคนะครับอันนี้เราพ่นเสร็จแล้วนะครับผมก็ปิดน้ำ โอ้สะบัดเปียกนะครับ ผมก็ปิดน้ำอย่างนี้ไว้แล้วก็จะทิ้งไว้อย่างเงี้ยนะครับอีกสิบห้านาที นะครับซึ่งอ่าเวลาตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงเศษๆนะครับก็ผมจะมาอย่างไม่ได้เก็บเนี่ยผมจะพ่นไปแล้วนะครับมันก็ จะมีใบอยู่ที่จะมีน้ำอยู่ที่ใบผักแล้วเขาก็จะ สูบน้ำเข้าไป นะครับอีกสักพักหนึ่งเนี่ยเขาก็จะดูดน้ำเข้าไปทำให้ตัวเขาเป่งขึ้นแล้วก็ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ สดชื่นขึ้นนะครับเพราะเขาได้น้ำทั้งบนตรงนี้ไปนะครับก็แบบนี้ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับอย่างที่บอกว่าผักรุ่นนี้อาจจะยังไม่ถึงเวลาเก็บนะนะครับผมใกล้จะเก็บแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เก็บตอนนี้ก็เอามาทำให้ดูก่อนนะครับแล้วก็ฝั่งนู้นอีก นะครับก็จะทิ้งไว้อย่างเงี้ยอีกสิบห้านาทีนะครับแล้วเดี๋ยว อ่าสมมติยกตัวอย่างว่า <laughs> จะบอกว่าไงดีอะผมเดี๋ยวผมมีเวลาไม่ทันนะครับก็เอาง่ายๆว่าสมมติว่าผ่านไปสิบห้านาทีแล้วกันพอผ่านไปสิบห้านาทีปุ๊บอ่าผมก็ไปเปิดน้ำอีกรอบหนึ่ง นะครับยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างนะสมมติว่าผ่านไปสิบห้านาทีแล้วแต่ตอนนี้ผมเพิ่งจะฉีดไปเมื่อกี้ผมก็จะเปิดน้ำ แล้วก็เออ ถือถือสายยางไม่ได้นะครับผมจะเปิดน้ำอีกรอบหนึ่งแล้วก็ผมชดน้ำอีกรอบหนึ่งเป็นรอบที่สอง แบบนี้ นะครับ อ่าลักษณะก็เป็นประมาณนี้ นะครับก็จะพ่นอีกรอบหนึ่ง ผักที่จะเก็บคือชุดหลังไม่ใช่ชุดข้างหน้านะซึ่งเลดโอ๊กยังไม่ถึงคิวนะครับ อันที่ทำให้ดูนะครับก็จะเก็บแบบนี้อ่าโอเค รอบที่สองเรียบร้อยนะครับก็ปิดน้ำ นะครับปิดน้ำตรงนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะไปเก็บผักใส่ตะกร้ากันเดี๋ยวเราไปดูถุงที่เราจะเตรียมมากันแล้วกันนะครับ นะครับนะครับเดี๋ยวเรามาดูถุงที่ผมจะใส่กันนะครับเสียงอาจจะดังนิดนึงไม่เป็นไรนะเสียงไมค์ได้ยินนะครับก็ถ้าเป็นบางเพื่อนบางคนก็จะใช้ถุงโปร่งๆใสๆใช่ไหมใส่ผักแล้วก็หมุนๆอย่างเงี้ยอัดลมเข้าไปแต่ผมจะใช้ถุงหิ้วผมจะใช้สองไซส์นะครับไซส์แรกนะครับผมจะนี่สิบ สิบสองอ่ะสิบห้าคูณยี่สิบสองนิ้วนะครับเราจะใส่หนึ่งโลไปถุงหิ้วเขาเรียกถุงไฮโซนะครับมันจะใส แล้วก็ถ้าครึ่งโลเนี่ยนะครับ หรือใส่ครึ่งโลเนี่ยผมจะใช้ถุงไซส์นี้นะครับอ่าสิบสองคูณยี่สิบถุงไฮโซเช่นเดียวกันนะครับแบบนี้นะครับแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนที่จะใส่ถุงนะนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะเก็บให้ดูกันอ่ะอันนี้ผมจะใช้ถุงครึ่งโลให้ดูนะครับแกะออกมา พอดีเขาเปิดเพลงนะเสียงอาจจะดังนิดนึง แต่เราผมรอไม่ได้หรอกเขาปิดเพลงไม่ได้เพราะเดี๋ยวผมต้องไปเตะบอลมันไม่ทัน เอาอย่างนี้แหละเพื่อนๆน่าจะได้ยินเสียงผมมาแหละนะครับเพราะผมมีไมค์นะฮะอันนี้กล่องวางไว้ก่อน อ่ะ นะครับ เราก็จะมีตะกร้าอย่างนี้หนึ่งใบนะครับที่จะใส่ผักเดี๋ยวผมย้ายกล้องให้ดูมุมตรงนี้ละกันนะครับ นะครับเพื่อนๆดูมุมกล้องนะผมอาจจะไม่เห็นนะครับผมก็จะมีตะกร้าวางอย่างนี้ นะครับแล้วผมไปเอาถุงเนี่ยใส่ไว้ในตะกร้าก่อน มันจะเป็นแบบนี้ใสๆ ใส่ด้านนี้นะ นี่แบบนี้ นะครับ ลักษณะก็จะใส่ถุงที่เรียงมาอย่างนี้นะครับแล้วเราก็จะดึงผักอันนี้เอาต้นนี้ก่อนแล้วกันใกล้ๆผักกาดหอมนะครับแบบนี้รากก็เป็นอย่างนี้เราก็ดึงถ้วยออก แล้วเราก็เลาะใบล่างๆออกเนี่ยนะครับเห็นไหมเนี่ยเลาะใบอย่างนี้ออก นะครับแล้วก็ไปเรียงไว้ ในนี้อย่าให้ต้นทับกันนะครับเอา green oak บ้างเอาต้นนี้ อ่ะดึงขึ้นมานะครับแล้วก็เอารากออกดำๆแล้วดึงถ้วยออกเหมือนเดิม เอาถ้วยออกยากนะครับ อ่ะ เราก็เก็บเอารากดำๆเอาใบล่างๆออก นะครับให้มันไม่สด อ่ะอย่างนี้นะครับแล้วเราก็ไปใส่เรียง นะครับสองแล้ว นะครับเอาอะไรอีกเอา green oak เอา green oak ต้นนี้บ้างต้นใหญ่เดี๋ยวเอื้อมไปนะ อ่ะแบบนี้ นะครับ อย่างนี้เราก็ดึงถ้วยออก พยายามอย่าให้ใบมันหักนะครับเราประคองหน้าดูเนี่ยแบบนี้เอาใบเล็กๆออก นะครับแล้วก็ไปเรียง เอา red cos เอาฟิลเล่บ้างฟิลเล่ต้นนี้ใกล้ๆนี่ฟิลเล่ นะครับ ประมาณนี้ก็มาเรียง เออนะครับ แล้วก็ red cos ต้นหนึ่งเอา butterhead อ่ะเอา butterhead มาต้นหนึ่งแบบนี้ นะครับ เนี่ย butterhead หรือ mini cos ไม่รู้น่าจะเป็น mini cos นะ นะครับเราก็เรียงหรือว่าบางคนอาจจะม้วนรากแบบนี้บางที่เราเคยเห็นเขาม้วนรากแบบนี้ไหมเนี่ยจะเป็นอย่างนี้แต่ผมขี้เกียจม้วนผมก็ไปอย่างนี้แหละ อ่า ข้ออ่ะเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆ นะครับข้อสำคัญก็คืออย่าให้ต้นเขาซ้อนกันเนี่ยเราเรียง แบบนี้ให้มันเป็นแถวเป็นแถวเป็นแถวอย่าให้เขาซ้อนกันเสร็จแล้วนะครับเราก็ดึงปากถุงขึ้นมา แบบนี้ มือผมไม่ถนัดนะนะครับ เนี่ย ผมใช้ถุงหิ้วมันจะง่ายเสร็จแล้วเราก็ดึงเห็นไหมเรียบร้อยแล้ว เนี่ยได้แล้วแบบนี้รากเขาจะเรียงอย่างนี้ นะครับแบบนี้เลยนะครับเก็บเราก็เก็บไปส่งลูกค้าได้แล้วห้าสิบบาทอย่างเงี้ยถุงหนึ่ง นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อ่าอยากจะเก็บไว้ก่อนนะครับยังไม่ได้ขายเนี่ยเอาไปส่งเช้าแล้วก็เปิดปากถุงไว้เอาไปเรียงแล้วก็เอาน้ำมาใส่ในนี้ไว้หน่อยหนึ่งเพื่อให้รากเขาดูดน้ำเขาจะได้สดตลอดแต่เช้าเราก็เทน้ำออกนะครับแล้วก็เอาไปส่งลูกค้าได้เลยจะประมาณนี้นะครับลักษณะในการเก็บผักนะครับ อ่ะนะครับเราเก็บไปแล้วเดี๋ยวเอามาให้ดูกล้องหน้ากันเมื่อกี้ผมไม่เห็นผมถือกล้องหลัง นี่แบบนี้นะครับถุงแบบนี้เห็นไหมเรียงถือเห็นว่าเป็นถุงใสแต่บางคนก็แล้วแต่นะบางคนเขาอาจจะจะจะใส่ถุงแบบที่พันป่องๆก็ได้แต่ผมจะใช้อย่างนี้แล้วก็คนที่เก็บเป็นโลเขาจะมีถุงที่ใส่ผักไปไป search ในเพจนะเขาจะมีถุงใส่ผักก็คือเป็นถุงใหญ่ๆเลยแล้วก็ก็ผูกแบบที่เราผูกที่เขาขายผักรางกันอ่ะเราจะเห็นแต่ค่าบ้านๆน่ะอย่างเนี้ยถุงไฮโซแบบเนี้ยนะครับแพ็คหนึ่งก็ประมาณซื้อถุงมาแพ็คหนึ่งประมาณห้าสิบห้าบาทก็จะมีหลายใบอยู่เราก็ใส่อย่างเงี้ยนะครับถือไว้อย่างเงี้ยเห็นไหมคนที่รับไปก็ถือไปแต่ว่าน้ำผักก็จะฉ่ำน้ำเพราะว่าเมื่อกี้เราพรมน้ำไปแล้วนะครับอย่างนี้เลยนะครับก็ไปขายได้แล้วนะครับโอเคนะครับทีนี้กรณีของการที่เก็บผักส่งต่างจังหวัดนะครับก็ผมยกกล่องให้ดูอ่าสมมตินี่คือกล่องนะครับเราก็จะใส่กล่องแบบนี้แล้วก็ทำกรณีเดียวกันเอาถุงใส่นะครับแล้วก็ถ้าอยากให้สดมากเราก็เอากระดาษหนังสือพิมพ์หรือกระดาษทิชชู่ห่อรากมันก่อนให้มันฉ่ำน้ำแล้วก็เรียงไว้ในนี้เอากล่องให้สูงกว่าผักนะและห้ามซ้อนกันแล้วก็ปิดฝากล่องให้เรียบร้อยแล้วก็ส่งไปรษณีย์หรือส่งอ่าเคอรี่อะไรของเราก็ได้ที่เราส่งกันนะนะครับก็เดี๋ยวนี้มันมาเร็วแล้ววันสองวันก็ถึงก็ผักก็น่าจะสดอยู่นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยห้ามส่งนะครับพัสดุที่เขาบอกว่าแช่เย็นหรือแช่แข็งเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าผมเคยส่งไอ้บริษัทบริษัทหนึ่งก็บอกห้องแช่เย็นผมไม่รู้ใช่ไหมส่งไปอุดรนะครับสุดท้ายไปถึงเขาผักเน่าหมดเลยเพราะว่ามันแข็งเป็นน้ำแข็งเลยใบไม้น้ำแข็งก็เลยเลิกส่งต่างจังหวัดเพราะนั้นมาซื้อเองที่ที่ฟาร์มแล้วกันอันนี้ก็ทำให้ดูคร่าวๆนะนะครับลักษณะของการเก็บผักและหลายคนน่ะอาจจะมีวิธีการอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายไปหมดเลยแต่ที่ผมทำให้ดูเนี่ยคือวิธีการของผมที่เก็บอยู่แบบนี้นะครับถ้าสมมติพรุ่งนี้เช้าไปส่งเย็นนี้ผมจะเก็บแล้วเรียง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 แบบนี้ไว้แล้วก็ใส่โฟมแล้วเอาน้ำใส่ไว้เช้ามาก็ยกถุงเทน้ำออกยกถุงเทน้ำออกแล้วก็เอาไปส่งลูกค้าตอนเช้าได้เลยจะได้ไม่เสียเวลามานั่งเก็บนะครับที่ทำไมผมต้องพรมน้ำก่อนต้องการให้ผักก็สดชื่นแล้วก็ฉ่ำน้ำมากที่สุดอีกคำถามนึงก็ถามว่าแล้วถ้าคุณเอาไปขายเป็นโลอ่ะคุณพรมน้ำอย่างเงี้ยผักมันก็จะหนักถูกไหมใช่คุณก็แถมให้เขาไปหน่อยสินะว่าสมมติว่าเราชั่งได้โลนึงเฮ้ยเราเราคิดว่ามันมีน้ำอยู่แล้วก็ใส่ให้เขาไปโลสองโลสามอะไรก็ว่าไปตวงน้ำกันไปก็เฉลี่ยเฉลี่ยกันไปแล้วกันนะครับอันนี้ก็ได้นะครับแต่ทางต้องการคือต้องการให้ทุกคนได้กินผักสดๆจริงๆนะครับอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยอายกก็ดูเนี่ยผักสดๆอย่างเงี้ยจริงๆนะครับแบบที่เรากินกันเนี่ยนะครับเขาจะได้ความสดความกรอบความอะไรของเขาไปเลยนะครับประมาณนั้นลักษณะก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับก็ยังไงก็นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็จะลืมฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง Ekkalak Farm ไปด้วยแล้วกันและอีกเรื่องนึง มันมีคนหนึ่งถามว่าเฮ้ยต้องดึงผักเนี่ยไปแช่น้ำไหมเอ้ยไปไปจุ่มน้ำไหมอย่างเงี้ยสมมติเราดึงมาแล้วปุ๊บ อ่ะสมมติตอนนี้นะนะครับดึงมาแล้วเนี่ยแบบทรงก็เป็นทรงนี้นะถ้าคุณไปจุ่มน้ำคือเอาไปล้างน้ำอ่ะเอาไปแช่น้ำไปจุ่มน้ำปุ๊บแล้วคุณยกมานะผักจะไม่ใช่ทรงนี้นะนะครับเขาจะแปะแบะแบะซ้ายฝาหน้าหลังผิดรูปทรงไปเลยเพราะฉะนั้นผมบอกก็ไม่ต้องไปจุ่มน้ำหรอกใช้วิธีอย่างผมนี่ก็ได้นะครับเขาก็ยังไปทรงนี้อยู่ยังไม่แค่ที่เราเก็บมันก็เป็นทรงนี้อยู่นะครับไม่ได้เสียทรงแต่ถ้าคุณเอาไปจุ่มน้ำหรือเอาไปแช่น้ำไปจุ่มอ่ะคุณยกขึ้นมานะใบมันแปะปิดแบนไปหมดเลยนะครับอันนี้ก็ก็ก็แล้วแต่นะในแต่ละคนก็อย่างที่บอกแล้วกันว่าลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเพื่อนๆคนไหนที่ มีคำถามยังไงก็ส่งกันมาที่ช่องทางนี้เลยนะครับอย่างที่บอกอาจจะเร่งนิดนึงนะครับจอสามารถส่งมาติดต่อไม่ได้หรอกอีกเรื่องหนึ่งเฟซนะครับคนที่ขอเรื่องไม่เป็นไรไม่มีปัญหานะที่ add ไลน์มาใครที่ขอเฟซนะเฟซพอดีผมบอกว่าเพื่อนมันเต็ม ห้าพัน คนเนี่ยนะครับถ้าใครอยากต้องการมาเรียนรู้เรื่องการปลูกผักและ add เพื่อนมานะส่งข้อความมาหาผมสักนิดนึงว่าขอขอขอศึกษาด้วยขอเรียนรู้ด้วยโอเคก็แค่นั้นผมจะได้กดรับให้แล้วอย่างที่บอกว่ามันมีสมาชิกเข้ามาเยอะที่เราไม่รู้ใครเป็นใครบางทีผมไม่ได้กดรับหรือกดลบไปก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับก็อย่างที่บอกว่า ยังไงก็อยากทุกคนมามามามีส่วนร่วมแล้วก็มาช่วยกันตอนนี้แดดร่มแล้วนะครับผมต้องรีบไปแล้วนะเดี๋ยวผมต้องไปแม่กลองนะครับก็เดี๋ยวไปทั้งชุดนี้แหละเดี๋ยวไปเตรียมเตะบอลที่นู่นนะครับก็คลิปนี้ถ้าไม่เข้าใจยังไงหรืออะไรต่างก็ส่งมาถามกันได้แล้วกันนะครับแล้วอันนี้มาทำเป็นคลิปสั้นๆให้ดูว่ายกตัวอย่างให้ดูว่าการเก็บผักอันนี้ในรูปแบบของผมเป็นแบบนี้ถ้ารูปแบบของคนอื่นก็อาจจะมีอีกแนวนึงแต่ว่าไม่มีใครผิดใครถูกทุกอย่างถูกหมดแล้วแต่วิธีการแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนแล้วกันแต่ผมจะถนัดแบบนี้ก็เอาแบบนี้แล้วกันนะครับโอเคนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไว้เท่านี้แล้วกันบ๊ายบายสวัสดีครับ